เฮาก็เห็นคนหลายหลากมากอายุเนาะเป็นธรรมดา สำหรับสับเปียกที่กินเข่านี่กินเข่าอย่างหลายๆอย่างไม่จะค่อยแสบแบ่งกันไป โอละนอ และพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละสีเอ่ยสีสีอริยเมตไตยัง คุณเอ่ยคุณคุณแก้วสามประการ ละคุณเอ่ยคุณคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากังมาเลียหมอลำ ไว้ โอละนอ พระคุณเอ๋ย แม่นว่าน้อยข้าขอนบนอบนิ้วคุณพระบาทบาทาคุณครูบาอาจารย์ที่ลำเลียนเสียนเก่าให้เสด็จมาเข้าดวงใจแจกสว่างให้กระจางเวลาอาลำแลฟอนโตข่ายอ่อนแขนอย่าได้มีบอนแค่ละบทบาททางก่อนคุณอาจารย์ที่สั่งสอนให้ลำแง่งมากำผู้ขาลำวันนี้ให้เสียงดีอย่ามีลาเด้อเข้ามาแห้งห่าวเสียงของกระบอปานเอาให้โลกสถานดินเดืองเมืองคนยาให้จนนะคะก่อนละบอนถามหรือแก่แปรในทำสลับสอนให้ไว้ป่านมาแลล้ำใส่แค่ลูกสอนให้เสียงห่าวมวนหูตีก่อนสดคอยไว้ป่านมาก่อนธรรมดาไว้ปั่นไฟใหม่ป่าปัญญาไหลลังหลิวเสมอรอรถยนต์ไว้พอป่านไอพ้นเดินลวงมาหาคุณบิดามารดาให้หลวงมานุนคำคุณพระธรรมนำเจ้าคอยมาอยู่ซอยอำนวยพรสี่แจกแสดงลำของแถวยะขาข้างระวางทางอย่าได้เขินขาดข้างบทบาททางก่อนให้คนฟังลืมนอนละนางฟังจนแกงอย่าได้มีทางแห่งเด็กมาแห่งมวลมีสำนวนเรียบร้อยเวลาปอนอ่อนแขนคนอยู่ใต้ขอบฟ้าโลกลุ่มจักรวาลคอยมาบันดาลสอยแง่งมากำขอให้นำมาสีถ้าก่อนที่สอนสั่งปัญญาไหลลังเข่าสมองขายาลงขอให้องค์แก่นแก้วรัตนะทั้งสามขอให้นำมาสู่ซอยปองปุ้นปองให้มาคล้องโตขาปัญญาไว้ไหลลื่นคือจังน้ำขาดตอนตนทางระวางสั้นแม่นลำยาวลำสั่นให้เร็วไว้ใส่ซองตามที่เลียนสับเดียวให้สมแมงทุกประการให้สมแมงทุกประการ เอาละยกแหลกแหกหมานวายอ่อย่อคู่น้อมลำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ธรรมดานอแม่เลี้ยนน้ำพอกอน้ำคู่จี้กับปูก็ต้องมีวาดขั้นปูศาสตร์ก็ให้มีเหลี่ยมมีลายมนต์ฤดีขอไหวคุณคู่สากล นอกจากนี้ไหวไปเหมิดทุกบอนน้อมนมัสการผู้เพิ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์องค์เราไหวพี่น้องไม่พี่น้องเก่าผู้มาให้แรงใจผู้อยู่ไกลอยู่ไกลทั้งหลังทั้งหน้าที่มาฟังผู้ขาขอขอบพระคุณทั้งเจ้าภาพใจบุญศรัทธาญาพอ ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นก่อบทถิ่มหีดถิ่มข้องหนูเดล่ำสลองก็ขอบคุณอย่างใหญ่สาธุเด้อทางเจ้าภาพเพิ่นก็เอาใจใส่ตอนรับดีดีพร้อมทั้งสามัคคีสำคัญมันแก่นสาธุเด้อพ่อเจ้าภาพเอ๋ยแม่เจ้าภาพเอ๋ยทำบุญแล้วให้ใจใสคือแวนอย่ามีสิ่งมัวหมองลูกหลานมาสลองก็ดีใจหุ่มหุ่ม หนูนี่ล่ะค่ะมลฤดีศรีสไลยังเป็นหมอลำหนาไม่เสียถือใจคนฟังนั้นมันยากคุณแม่เอ๋ยน้ำเลิกมันยังใดใจคนนั้นยังบ่ถึงธรรมดาละนอเพิ่นว่าเบิ่งสร้างให้เบิ่งหางสิเบิ่งเท้าเบิ่งนางว่าสิดีหรือให้เบิ่งตามสายซุ่มเสือม่านด่าพ่อแม่มันหักถือคักแท้โบราณเว้าว่ามาซะนั่นแล้วมลฤดีขอไหวน้ำสากรเด้อจ้าแนวใดก็แล้วแต่ขอขอบคุณพ่อแม่ผู้มีใจก่อตั้งทำสร้างว่าแต่งบุญขอขอบคุณเด้อท่านผู้ทำท่านบริจาคหากแม่นโตผู้ขาได้มาลองมวลยินมันสิดีหรือให้ไก่คอยฟังเอาถ้าบดีคือเขาฝ่ายซ้ายทั้งนั้นอย่าเฝ้าหันหลังให้แรงใจก็ให้ซอยเด้อผู้บ่าวสำน้อยเด้อผู้บ่าวสำน้อยอย่ามาเฝ้าอวยหนีอย่าท่านเฝ้าอวยหนี แม่นว่าน้อนายแม่นฟังเด้อเจ้าทั้งหลายน้อยใหญ่ไผก็ท่านได้หูให้จำไว้จือเอาน้ำของหนูนี่ละเจ้าสื่อว่ามลดีสีสไลสายาสาลือดังกองลำสลองงานเลี้ยงกินดอกงานแต่งงานเด้อพ่องานเด้อแม่งานแสดงมูนละสันใดสู่แนวหนูนี่แล้วสื่อว่ามลดีศิษย์อาจารย์คำปนสาลือทางคายสีสไลมนนองเป็นหมอลำหนาใหม่ขอเด้อแม่ขอให้สีอสวัยละพ่อใดโด่งดังเดี๋ยวนี้ตั้งเข้าสู่วงการสำนักงานสุนทราภรณ์ลือหมดแล้วแถวทั้งกำศรีสะเกษบ่อนอยู่แม่นผู้ใดกะหูละมนนองผู้เดียวลำนี่กะเหี่ยวแลนี่กะเหี่ยวลองนี่กะเหี่ยวนับว่าพ่อควรสิเป็นเพลงก่อนสดและนิทานควรนาคสันกะทำมาและประเพณีสาวบ่าวงานสุขวนผู้เฒ่าผู้สาวเจ้าแต่งงานประเพณีหมู่บ้านทุกอย่างสารพัดฉันเคยจับเคยทำเรื่องลำเพาะใดสีสไลน้ำนี้สีสไลน้ำนี้มลดีไผ่หยาขั้นเป็น10ต่อหามาแน่แน่จริงให้มาแม่แน่จริง บ่ได้ย่านได้มือนี่คันมีเวลานี่ซ้ำคำปนนี่มือนี้ละลูกศิษย์สีล่างคู่ <laughs> มามือนี้ก็ขอบคุณอาจารย์คำปนเป็นทางการหนึ่งเพราะว่ามามือนี้เพิ่นก็บ่เคยมาทางนี้ดอกเพราะทั้งผลกับงานเต็มแล้วก็เลยบอกอาจารย์มาซอยแน่น้องฮักน้องแพงกันมาเกือบทุกปีมีงานเล็กงานน้อย น้องนี่ก็โทรบอกเอื่อยตลอดก็เลยว่าเอาสันกะเปลี่ยนเป็นลำแคนประยุกต์จักหน่อยให้ผู้เฒ่าได้เบิ่งเนาะประยุกต์ใส่นี่ล่ะยังเห็นนี่ล่ะเอ้าก่อนสิไปสิมาเฮากะ ไปทางหน่อยก่อนอาจารย์ หมอแคนของเฮานี่กะชื่อว่าอาจารย์ พรสวรรค์นามสกุลหยังเกาะ
พรสวรรค์ปั้นหำตาก
มันได้ปั้นตากปานนี่บ่พอ จ้าโอ้ยคือตาแดงแท้เนาะ <laughs> ฮะ
ว่าตาแดงซื่อๆได้หนวดเป็นตาหะพร้อม
เฮ้ยเนาะ นี่ล่ะแพ้เอ้ยคุณแม่สำราญเอ้ย เฮ็ดหยังกะบ่ทอเฮ็ดบุญเพิ่นว่าคุณอีหยังกะบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่อีหยังกะบ่ทอแก่คุณแก่ศาสตร์ขาดอีหยังกะบ่ทอขาดศีลขาดธรรมน้ำอีหยังกะบ่ทอน้ำข้องพระเจ้าเขาอีหยังกะบ่ทอเขาสู่ปรินิพพานย่านอีหยังกะบ่ทอย่านมือเฮาสิตายเพิ่นว่าความตายนี่แขนคอทุกบาทยังเด้อแม่เด้อขึ้นขี่สร้างกับไปน้ำขึ้นขี่รถกับไปน้ำเพิ่นว่าหนีบ่พ้น ลงน้ำกะเล่าตาย ว่าว่านอกและอายก็คือดังเดียวกันไปมองเดียวกันเหมิดทุกคนบ่หนีพ้น ละแม่นสิมีเงินล้านก็ตายไปอยู่คือ เก่า องค์พระพุทธเจ้าสอนไว้แม่นจริงท่านว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันหมดดังพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอันทรัพย์สินเงินทองอันทรัพย์สินถิ่นฐานและบ้านช่องอีกเงินทองไรนามหาศาล เป็นสมบัติติดตัวได้ชั่วกาลจะต้องผ่านจากกันในวันตาย ส่วนความดีมีสินสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกายชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญพร คือจังคุณพ่อประเสริฐนี่ถือว่าเป็นพ่อที่ดีเป็นแบบอย่างให้ลูกๆขันละบ่แม่นคนดีบ่มีบุญบารมีเก่ามากก็คือสิได้พ่อหรือว่าลูกหลานเพิ่นเฮ็ดบุญหาทุกปีทุกปี พ่อเล่าตั้งแต่เราบ่ท่านได้ตายตอนมรดีมาตอนนั้นมาให้ติบ
เอาอัน เจ้ามาล่ำนะแต่คุณพ่อบ่ท่านตายพุ่นติ เอาเจ้าเห็นเพิ่นอยู่ติ โอ้ยเจ้าคิดฮอดเพิ่นบ่ เจ้าอยากไปอยู่น้ำเพลินปะ
เอาโอ้ยใจเย็นๆอ่ะพ่อให้ลูกให้หลานเนี่ยล่ำให้ลองให้ฟังแน่แต่ว่าเพิ่นดีอีหลีได้คำปนอาจารย์คำปน ขอไปได้ลองโดนปานนี่เรา แค่แบบแว่มาแล้วตอนเราอยู่น่ะติ๊บอ่ะ ขอยก็จะกินขอเหล้าอยู่ได้ตอนเนี่ย
เอาอันตอนเจ้ามาล่ำเรามีชีวิตอยู่เราแจกติบดีดีเตี้ย เอา เราตายแล้วเราสิว่าแจกได้จังไหนเนาะ อันพ่อประเสริฐไปแล้ว แม่สำราญอยู่ใสกับมาให้เห็นหน้าเห็นตานั่นเป็นหยัง มาคือยากน้ำเจ้าขั้วแท้ ขันว่างก็ขอเวลามาแน่เด้อคุณแม่สำราญจ๋าแล้วจะหาผัวไม่ให้
โอ้ยเจ้านี่กระเดยไผสิดีคืออีพอข่อย โอ้ยเพิ่นกำลังควักเจ้าล่ะบัดนี้เศร้าแล้วเศร้าแล้ว จ้าอันนี้ล่ะคุณแม่คุณพ่อของเฮาสั่งพร้อมดีเอาก่อนสิญาขออวยพรให้พ่อแม่มาเฮ็ดบุญมื้อนี้ซะก่อนนะคะ ขออวยพรให้เจ้าจงมีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อ อันตรายภัยทุกข์กายมีมากะเอ อันว่าส้มเจ็บไข้ วัดไอยามา พา ปราศจากโลคาพยาธิยาไก กายข้างให้ห่างพิงมีความสุขยอดยิ่งให้มีอยู่มีกินมีทรัพย์สินเนืองนองให้มีคนย่อยองให้มีเงินทองล้านฝากธนาคารจนแน่น กินเงินดอกอยู่ข้างกับบ่หมดบ่สิ้น ว่าจนเท่า สัวนิรันดร์พอฟังเอ่ยเด้อ เด้อ ลัน